สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะดูเสื้อแบงค็อกเข้ามาฝากประมูลเพียบเลยนะ คุณผู้ชมอย่าลืมนะถ้าชอบ ก็ เข้ามากดติดตามกันได้เลยนะ แต่วันนี้พิเศษอย่างหนึ่งคือ เสื้อที่เขาฝากมาประมูลนั้น วันนี้นะเขาจะไปรักษาตัวนะเขาจะไปรักษาขาเขา ผมก็เลยอยากจะบอกว่า ถ้าท่านเดือดร้อนเรื่องเงิน เสื้อบอล ช่วยท่านได้เสมอคุณว่าจริงไหมครับ
ก็จริงค่ะ ก็ถ้าเราไม่มีแบบเงินเก็บหรือไม่มีอะไรเงี้ย เราก็ต้องเอาออกมาขายเนาะเสื้อบอลก็ยังช่วยได้ ก็ยังมีมูลค่าได้อยู่นะ
อ้าวเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับนะสาวกแบงค็อกไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะเดี๋ยวคุณหยิบแบงค็อกมาเสียเงินหยิบเสียเงินมาให้ผมดูหยิบลงมาเลยให้ผมดูด้านหลังด้านหน้าสวยไหมดูนี่หลังโล่งนะ
เนี่ยเหรอคะ
ถือว่าสวยอยู่นะ
สวยค่ะ
หยิบเลยหยิบเลยหยิบวันนี้ผมมายืนอยู่เฉยๆนะครับ นะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าชอบนะก็หยุดคลิปไปก่อนแล้วก็ไปกดติดตามแล้วก็มาดูต่อนะ นี่นะ ด้านหลังก็สวยสดงดงามเลยอันนี้เป็นเวอร์ชั่นนะเวอร์ชั่นของช้างเอเวครับนะ นี่ตัวนี้เป็นธีรเทพวิโนไทยนะครับนี่ ล่าสุดก็เพิ่งยิงเมืองทองทีมเก่าไปนะครับโอ้โห
อุ๊ยธนบูรณ์
ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้แล้วไม่ทันเสื้อพวกนี้ก็ไม่เป็นไรครับช่องผมมีเสื้อบอลเข้ามาทุกวันสามารถเข้าไปกดติดตาม ด้านล่างนี้ได้เลยนะในกรณีที่ไม่ทันนะ
สมุทรปราการ ไซส์ XL สีเขียว ดูนะคะว่ามันสีมันแบบยังสว่างมาก
อันนี้ฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับ เป็น DIY นะเป็น DIY นะ อันนี้เป็นขอนแก่นนะครับดีไซน์สวยสดงดงามเลยนะ
ไม่เคยเห็น
ขอนแก่นครับผมขอนแก่นนะ ก็สาวก บียู นะก็อย่าลืมนะถ้าชอบ ก็เข้ามาร่วมประมูลกันได้นะช่วยเหลือ ให้ได้เงินเยอะๆให้น้องเขาไปรักษาขานะ ถ้าใครมีของสะสมนะ ก็ ไม่ตายก็หาใหม่ได้นะถ้ามันจะเป็นถูกไหม นะ
ใช่
แล้วก็อย่าลืมนะ ผม ผมลงคลิปไปแล้วนะเป็นเกาะชีวิต อะไรวะชื่ออะไรวะ
เกาะติดชีวิตเสื้อบอล
เอาเหรออ๋อเกาะติดชีวิตเสื้อบอลนะเกาะติดชีวิตเสื้อบอลนะวันที่1นะไปจับมาแล้วที่ร้านกาแฟ เดี๋ยววันที่2นะจะพา ไปจับที่ไหนก็ กดติดตาม ช่องผมไม่รอเลยนะ กูพอแล้วกูใช้เสียงเดิมดีกว่า <laughs> นะ
คิดอยู่ว่า
คุณผู้ชมอย่าลืมนะเข้ามากดติดตามกันได้นะนะเสื้อผมตอนนี้ก็เริ่มเข้ามาเยอะแล้วนะก็ช่วยเหลือน้องๆมันนะน้องมัน น้องหรือพี่ไม่รู้นะน้องเขามีปัญหาเรื่องเจ็บขาเนี่ยอะไรสักอย่างเนี่ยนะก็ไม่ตายก็หาใหม่ได้นะ ของนอกกายนะ ก็วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะประมาณสัก3 ชั่วโมงนะเห็นจะได้ วันนี้พวกเรา2 คนขอตัวชิ่งไปก่อน
เซ็งว่ะ ปังมึงเป็นไรอ่ะ จะไปหาซื้อเสื้อบอล ไม่รู้จะไปหาที่ไหน ทำไมไม่ไปกดติดตามช่องคนบ้าเสื้อบอลเรา เดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็กดติดตามกันทั้งนั้นแหละ เพราะกดแล้วจะมีแต่เสื้อบอลสวยๆและสาระดีๆให้ท่านรับชมนะครับ กดเลยต้องกดแล้วกดเลย